สวัสดีครับ SAHARUAMYA และอุปกรณ์แพทย์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับตัว Walker นะครับ ตัวนี้เป็น Walker พับได้นะครับ แต่ที่ที่พิเศษก็คือจะมีล้อด้านหน้าด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับใครนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเดินนะครับ การทรงตัวนะครับด้วยนะครับ แล้วก็แขนนะครับไม่ค่อยมีแรงนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเลือกใช้ Walker ลักษณะนี้ได้นะครับ เพราะว่าการยกเนี่ยมันง่ายนะครับ เราแค่ยกนิดเดียวมันก็เลื่อนไปด้านหน้าแล้วนะครับ การปรับ Walker นะครับ ก็ทำเหมือนปกติเลยนะครับ ก็คือหนึ่งก็ต้องมาดูนะครับความสูงของผู้ใช้งานนะครับว่าอยู่ในระดับที่เท่าไหร่นะครับ อยู่ในระดับไหนนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะปรับนะครับความสูงของตัว Walker นะครับ ให้มาอพอดีกับตัวข้อสะโพกของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ การปรับแขนนะครับ มุมนี้นะครับ สิบห้าถึงสามสิบ องศานะครับ ไม่ตึงเกินไปหรือหย่อนเกินไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Walker ที่สามารถที่จะพับได้ด้วยนะครับ ลักษณะของการเดินนะครับ การเดินด้วย Walker ที่มีล้อนะครับอันนี้ทำได้ง่ายเลยนะครับ เดินไปทีละก้าวนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือนี่ครับวิธีการเดินนะ ก็ เลื่อน Walker ไป เห็นไหมครับ เรายกเบาๆ คนที่เป็นผู้สูงอายุหรือผู้มีปัญหาในการยกของหนักอะไรเนี่ยนะครับ แขนไม่ค่อยมีแรงเนี่ย ก็สามารถที่จะยกเบาๆนะครับ แล้วก็เลื่อนไปหนึ่งก้าวนะครับ แล้วสมมุติว่าเราเจ็บขาข้างขวาใช่ไหมครับ เราก็ยกขาข้างขวาไปครับ แล้วตามด้วยขาข้างที่ไม่เจ็บนะครับ ลักษณะนี้นะ ก็ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ในการหัดเดินนะครับ ในการกายภาพก็ไปลักษณะนี้นะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะพับได้ด้วยนะครับ วิธีการพับก็ทำได้ง่ายนะครับ เพียงแต่ว่าเรากดปุ่มตรงนี้นะครับ ที่เดือยของเขานะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะพับได้เลย ง่ายๆแบบนี้นะครับ เอาเข้ารถหรือเก็บไว้ ที่ผนังบ้านก็ได้สำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ แล้วก็กางออกมานะครับ ตัว ล้อเองครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะ เราสามารถที่จะถอดล้อออกนะครับ แล้วก็ใส่เป็นตัวอะไร ที่เป็นจุกยางนะครับ แบบนี้ได้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เพื่อที่จะให้เป็น Walker ที่ไม่มีล้อก็ได้นะครับ การเปลี่ยนล้อด้านหน้านะครับ สังเกตดูนะ ตัวนี้เขาก็จะมีน็อตมาให้ใช่ไหมครับ เราก็ขันออกนะครับ ขันน็อตออก ใช้ประแจหกเหลี่ยมขันออกเลย แล้วก็ถอดล้อออกนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ อะไหล่ที่เขาให้มาสวมเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น Walker นะครับ ธรรมดาที่พับได้แล้วก็ปรับสูงต่ำได้ครับ เลือกการใช้งานได้สองโหมดครับ ถ้าลูกค้านะครับท่านใดสนใจสินค้านะครับ ก็ติดต่อที่ร้านได้นะครับยินดีให้คำแนะนำขอบคุณครับ